หลังจากที่มีการพูดเรื่องของพี่นวลไปใน part ที่แล้วนะครับ ในครั้งนี้เรามาดูเรื่องของหนังหน้าครูกันต่อ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วหนังหน้าครูทำมาจากใบหน้าของมนุษย์จริงหรือไม่ เรามาหาคำตอบในใครไม่เฮงกรูเฮงในสัปดาห์นี้ครับ อ้าปากค้างสตูดิโอก้าวนำบุญมังกี้ไดเรก เอาละครับผมก็ยังอยู่กับพี่จิวนะฮะวันนี้เจอกับเจจิว <laughs> ข้างหลังผมเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าหนังหน้าครู
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยดูมาเยอะแยะมากมายแล้วเพราะพี่จิวไปออกหลายรายการแล้ว
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เรามาตรงนี้เนี่ยคือพี่จิวมีเป็นแกลเลอรี่แล้ว
ครับก็ยกมาจากบ้านเลย
ครับ
นะครับก็เดิมก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็
จะเห็นอยู่เนาะมีหลายๆคนไปไว้ที่บ้าน
ดาราเซเลบ
อ่าฮะ
นะบุคคลสำคัญ
ครับ
นะครับทุกแบบนะครับก็มาไหว้ครูมาแล้ว
ครับคำว่าหนังหน้าครูต้องเป็นหน้าของคนจริง
นะครับที่บ้าน หนังหน้าครูคือหน้า มนุษย์
ๆหน้ามนุษย์เลย
ใช่ครับ
แล้วเลาะออกมา
ครับมา
ผมใช้คำง่ายๆนะเลาะออกมา
วิธีการเลาะ เอาออกมาจากหน้าครูแล้วนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่านะ สมมตินะครับ
ครับ
เมื่อเสียชีวิตแล้ว
สมมุติผมเป็นครูคนหนึ่ง
คนถือด้าน ไม้ด้านดาบด้าน
อ๋อเป็นครูได้ทุกด้านเลย
ทุกด้านเลยโหราศาสตร์
ครับ
ขมังเวท
ครับ
อาคมครูละครร้องรำปี่พาทย์
ครับ
เมื่อสิ้นแล้ว
ครับ
ใครต่างๆที่เป็นครูต่างๆยกย่องว่า คุณจะต้องเป็นครูต่อไปนะ ก็เหมือนกับ
แล้วผมต้องยินยอมด้วยนะ
ต้องยินยอมด้วยอ่ะกูจะให้มึงต้องมีการรับยินยอมและทุกคนเมื่อเสียชีวิตแล้ว
ครับ
เมื่อเสียชีวิตลงแล้วคาดว่าสันนิษฐานว่าเดาว่า
ครับ
จะต้องมีการเอา วัตถุใดวัตถุหนึ่งขี้ผึ้งหรือดินเหนียวมาวางที่บนหน้าเพื่อให้เป็นโครง
ครับ ทำเป็นทรงก่อน
ถึงแต่ละโครงหน้าไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะโครงหน้าแต่ละโครงไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
เมื่อวางโครงหน้าเสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้วเอาออกมาวาง แล้วก็ถึงจะทำพิธีการเลาะหน้าคนที่จะเลาะหน้าหนังหน้าได้ต้องเป็นบุคคลสำคัญเท่านั้นก็คือผู้มีวิชาอาคมผู้ได้รับการเรียนผู้ได้รับการทำพิธีกรรมนี้
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะให้ใครที่มีมีดแล้วก็มาเลาะก็ได้เพราะฉะนั้นต้องมีวิชาอาคม
ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็
ในระดับหนึ่ง ครับ
หมอนิติวิทยา
ครับ
นะท่านก็บอกว่าการเลาะล้านเนี่ยก็ต้องไม่ได้ยาก แต่ต้องชำนาญการ
แปลว่าคือไม่ใช่เราเลาะมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นทรงนั้นเลยมันก็จะเป็นหนังแบนๆมา
แบนๆมันแบนเหมือนแมงกะพรุนอ่ะแมงกะพรุนเลยเป็นแบนเหมือนแมงกะพรุนเลย
มันก็เลยต้องมีแบบเอาไปแปะลงไป
แปะลงไป
ทำให้เป็นทรงนั้น
เป็นโครง
อ๋อ
เป็นโครงส่วนหน้าครูที่โดนเลาะมาแล้วเขาก็อาจจะใช้ขี้ผึ้ง
ครับ เทียบกับมัมมี่ได้ไหมเหมือน
มัมมี่ต้องใช้ทั้งตัว
แต่อันนี้ไม่ใช่มัมมี่
ถ้าเป็นเกจิอาจารย์ในโลงแก้วนั่นคือมัมมี่
ครับ อย่างที่เราเห็นสรีระ
ทั้งตัวครับ
อ่าฮะครับ
อย่างนี้ใช้ the mask ไม่ได้การใช้คำว่า mask ต้องใช้คำว่าใส่ถอดได้
ครับ อ๋ออย่างนี้เรียกแมสไม่ได้เพราะว่าไม่มีการเอากลับไปใส่
ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าครูต่างๆก็โครงหน้าจะไม่เหมือนกัน
ครับหนังหน้าครูเนี่ยมีตั้งแต่สมัย อยุธยา
เชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือปลายกรุงศรีอยุธยา
เชื่อว่า ครับ อันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกนะว่าสิ่งที่พี่จิวพูดเนี่ยจะมีคำว่าเชื่อว่า
เชื่อว่า
กับสันนิษฐานว่าเพราะว่าเหมือนยังไม่มีประวัติศาสตร์รองรับแบบแน่นอนว่าจดอยู่ในหนังสือเล่มไหนถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้วิจารณญาณนะ
ครับถูกต้อง
เชื่อว่าและสันนิษฐานว่า
เชื่อว่าและสันนิษฐานว่าทำไมต้องใช้คำนี้เพราะว่าปลายกรุงศรีอยุธยา
อืม อืม
มีการร้างเมืองทำลายเมืองไป โดยพม่า
อืม
นะครับทุกเอกสารทุกชิ้นทุกอย่าง
อืม
ในสมัยนั้นโดนกวาดต้อน 200,000 กว่าคน
อืม
ไปกรุงอังวะไปสกายไปต่างๆล้างเมืองหมดเลย
ครับ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องครูต่างๆกระจัดกระจายหนีกระแทกกระเซ็น ลงไปทุกที่ทั่วทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูต่างๆที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่ครูเฉพาะศิลปะ หรือการร้องรำทำเพลงแต่เป็นครูทุกสาขาอาชีพ
ไม่ใช่ ทุกสาขาอาชีพ
อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่า คุณจะเป็นครูด้านใดๆก็สามารถทำเป็นหนังหน้าครูได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามาไหว้เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า หน้าไหนเป็นครูอะไร
หน้าไหน ใช่ครับ
นอกจากใช้คำว่าสัมผัสพิเศษ
อย่าใช้คำว่าสัมผัสดีกว่า
ใช้ว่าอะไร
เราใช้คำว่าบุญสัมพันธ์
บุญสัมพันธ์
เราไม่รู้หรอกว่าหน้าแต่ละหน้าเนี่ยเขามายังไง
อืม อืมหือ
บางหน้าก็รู้ว่าเป็นครูมวย
ครับ
มวยไทยเนี่ย
อืม
ซึ่ง มันมีด้วยเหรอ
อืม
สมาคมมวยยอมรับไหมก็ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับอืม
เพราะอะไรมึงก็เชื่อกันไปเองมึงก็บูชากันไปเองมึงก็อุปโลกกันไปเองกันดิ
อืม อืม
แต่มันมีที่มาที่ไปคือ ลูกหลานเลนโหลนที่ผมบอกเนี่ยว่า
อืม
จากเดิมผมมี21หน้า
ครับ
โดย ลุงคนหนึ่งอายุ แก่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
อืมฮึ
ละบอกว่ากูฝากให้มึงด้วยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าหมดรุ่นกูแล้วเนี่ย ไม่มีใครดูแลต่อแล้ว
อืมแปลว่าตรงนี้เนี่ยมีตั้งแต่อยุธยาอย่างที่ว่า
ครับ
แล้วทำไมถึงผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหาประวัติศาสตร์ไม่ได้ทำไมถึงไม่ถูกบรรจุไว้หรือเขียนไว้
ทุกวันนี้ประวัติศาสตร์นักโบราณคดียังเถียงกันอยู่เลยไม่ใช่เถียงเรื่องหน้าครูนะเถียงกันถกกันเรื่องอื่นใช่และไม่ใช่
อืม อืม
เพราะมันถูกเผาไปแล้วไม่มีใครรู้
อืม
เพราะเรามากอบกู้เอกราชในที่ปัจจุบันนี้ก็กรุงรัตนโกสินทร์
อืมฮึ
ที่เขียนบันทึกจดบันทึกตลอดเวลา
ครับ
แต่สมัยก่อนโดนเอาไปหมดแล้ว
แปลว่าถ้าเราตามไปในสมัยรัตนโกสินทร์ ก็ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
เรื่องของหนังหน้าครู
การที่เลาะหนังหน้าเนี่ยต้องบอกก่อน
อืม อืม
เป็นการเลาะหนังหน้าเพื่อเอาแทนรูปถ่ายครูบาอาจารย์
เอาเมื่อก่อนไม่มีกล้องถ่ายรูปนี่
ใช่
อ่า
กล้องถ่ายรูปมีในรัชกาลที่ 4แต่สมัยก่อนไม่มีรูปถ่าย
ครับ พูดถึงประวัติของหนังหน้าครูอย่างที่เราบอกเนาะเราได้มาประมาณนี้แหละ
ครับ
ที่อยู่ที่พี่จิวเนี่ยอยู่ประมาณกี่หน้า
เริ่มแรกเนี่ยเมื่อ10 กว่า 15 ปีที่แล้วเนี่ย
21 หน้า
21หนังหน้า
ที่มาจาก
จากบ้านลุง
บ้านลุงหลังจากนั้นตอนนี้ปัจจุบัน
ที่อยุธยา ปัจจุบันมี98หนังหน้าครู
โอ้โห98 หนังหน้าแล้วตอนนี้และที่อยู่ที่นี่ก็คือที่แกลเลอรี่นี้นี่ประมาณ
41หนังหน้า
41 หนังหน้าหลายๆคนที่มาเนี่ยก็จะมากราบไหว้ครู
ครับ กราบ ครับ
เคยมีเรื่องแบบสิ่งที่เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มีไหมที่บ้านตอนที่อยู่ที่บ้าน
เยอะครับ
เอาสักเรื่องหนึ่งเอาสักเรื่องที่แบบโหด
เล่าไม่หมด เอาเป็นเรื่องหนึ่งที่
ไม่ใช่โหดๆที่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยไม่ปกติแล้ว
เจอจน
ชิน
ชิน
ใช้คำนี้ได้เลยเหรอ
ครับ
เจอครูต่างๆเนี่ยนะ
ครับเจอจนชินเจอจนเรียกมานั่งคุย
อือฮึ อ่ะเป็นยังไงพี่จิว
หมายความว่า ท่านก็จะเห็นนู่นนี่ผมมีวิญญาณท่านอยู่ที่หน้าหมดเลยทุกทั้งหมดนะฮะ
อืมอืมอืม
เจอจนเรียกมาละก็เป็นล่างลางๆนี่แหละ
อือฮึ
นะครับห้าหน้าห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 ้าท่าน
ครับ
กูขอบวงสรวงกูได้ไหม
ให้บวงสรวง
เขาขอบวงสรวง
อืม
คำพูดที่บางคนบอกพูดเป็นภาษาคนเปล่า
อืม
ด้วยจิตเข้ามาปุ๊บเราได้ยินเสียง
อืมอืม
กูขอบวงสรวงได้ไหม
ครับ
กูอยากให้มึงบวงสรวงให้กูหน่อย
อืม
ผมก็เลยไปบวงสรวงที่วัดเทพพลตลิ่งชันบวงสรวงตอนนั้นน่ะ52หนังหน้าครู
อืมตอนนั้นที่เขาบอกให้บวงสรวงเนี่ยได้บอกไหมว่าถ้าบวงสรวงให้กูกูจะให้นี่ให้นั่น
ของทุกอย่างไม่มีฟรีต้องแลกกันผมก็บอกแล้วบอกว่า
อืม ครับ
แล้วจะให้ผมอะไรล่ะเดี๋ยวมึงก็รู้เอง
อืม
ก็จบจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยผมก็ทำพิธีของผม
อืม
บวงสรวงทุกอย่างนู่นนี่นั่นการลำการฟ้อนการมวยการดาบกันทุกอย่าง
อืม
ทำเต็มที่ด้วยปัจจัยเราเต็มที่ด้วยสถานที่วัด
ครับ อืม
เอื้อเฟื้อสนับสนุนจากใครนู่นนี่นั่นเงินผมหมดทุกอย่าง
ครับ
ผมทำ จากนั้น ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะ
อืม
เอาง่ายๆศิลปินในยุคเดียวกับผมผมอาจจะดีกว่า
หลายๆท่าน
หลายๆท่าน
ก็อย่างที่เรารู้แล้วกัน
ไม่ใช่ว่าไปขิงเขานะไม่ใช่ไปขิงเขาอะไรเงี้ย
ใช่อย่างที่เรารู้เนาะไม่ว่าจะเป็นดาราหรือศิลปินเนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้น
อ่า อ่า
ก็หายกันไปในวงการแต่พี่แจ็คพี่จิวยังอยู่
หายไป ครับก็ยังอยู่
ในวงการอย่างหน้ากากแต่ละหน้ากาก
ครับ
พี่จิวรู้ไหมว่าหน้ากากนี่เป็นครูด้านนี้น่าจะหน้ากากนี้เป็นครูด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ย
บ้างหน้ากากบางชิ้นรู้บางชิ้นไม่รู้หน้ากากอย่างคหบดี
อย่างเช่น อ่า
อามาตย์เสนานาหมื่นพญานาหมื่นสมัยโบราณ
อืม
เป็นคหบดีคุมการค้าทางน้ำใน
อืม
แม่น้ำลพบุรี
ครับ
ซึ่งเขาตกทอดต่อๆกันมาเรียกเตี่ย ต่อมาเรียกอากง
อืม
มาอยู่กับผมเรียกเจ้าสัว
อืม
ซึ่งหน้าแรกบนสีทอง
ด้านบนนู้นเลย
ครับ
อ๋อที่มีทองแปะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ เชื่อว่าเป็นคนจีนจากที่มาจากเศษเสี้ยวเศษขนมปัง
ครับ อืม
ว่าเรียกเตี่ยก็ไม่ใช่คนไทยแล้วเรียกอากงก็ไม่ใช่คนไทยแล้ว
อืม
ผมก็เลยต้องเรียกเจ้าสัว เขาเป็นคหบดีคุมการค้า
อืม
ของโบราณสมัยโบราณก็จะมีแร่ธาตุต่างๆมีเขาสัตว์มีหนังสัตว์มีสมุนไพร
ครับ อืม
มีอะไรต่างๆมีไม้ต่างๆคุมการค้าเอามาขายในอยุธยาเอามาส่งอยุธยาเพื่อขายต่อให้กับต่างชาติ
อืม ครับ อืม
นี่คือที่มาของเขา
อ่ะแล้วมีหน้าอื่นๆอีกไหมครับที่เป็นครูด้านอื่นๆครูมวยไหนฮะอันไหนครูมวย
ครูมวย ครูมวย ด้านบนสุด ขวามือองค์ที่สอง
ครับ
ชื่อครูไม้
ตรงนี้นี่อู้รู้ชื่อด้วย
เขาเล่าว่าชื่อครูไม้ไม่รู้กล่องไม้หรือครูไม้อะเขาชื่อเจ้าของเดิมเจ้าของบอกว่าชื่อไม้
เขา เล่าเนี่ยใครเจ้าของที่ให้มา อืม
แต่ไม่รู้ว่าไอ้กล่องที่ใส่อะเป็นไม้หรือว่าเนี่ยครูไม้ครูในกล่องไม้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
หรือตั้งชื่อกันขึ้นมาเอง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เหมือนที่เรามีของบางอย่างเราตั้งชื่อว่าพี่กุหลาบ
พี่กุหลาบพี่กล่องพี่แดงดำขาวแค่ไม่รู้
อืม อ่า อ่า
แต่นี่คือครูไม้คือกล่องไม้หรือชื่อไม้เราไม่รู้เขาอยู่ในกล่องไม้ก็เรียกครูไม้เขาเรียกครูไม้มาตั้งแต่นู่นตั้งแต่กับ
อืม ครับ แต่รู้ว่าเป็นครูมวย
ครูมวย
อืม
ทั้งบ้านเป็นผู้หญิงหมดเลยผู้ชายไปทำงานในเมืองในกรุงเทพหมด
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นมวยไม่มีค่ายมวยไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
ยกมาให้เรา
มีครูอะไรอีก
โหราศาสตร์
ครูโหราศาสตร์
ครูโหราศาสตร์คือหน้านี้หน้าที่ห้า
หน้าด้านนี้
หน้าเนี่ยหน้านี้
อ๋อ
หน้าเล่าเนี่ยหน้าตรงนี้ฮะ
ครับ
โหราศาสตร์ทำนายทายทักเชื่อว่าจากลูกหลานที่ให้มาบอกว่าเขาเป็นหมอดูโหราศาสตร์
อืม อืม ครับ อืม
ทำนายทายทักต่างๆแต่ที่บ้านตัวเองไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อ่า ครับ
อยู่บ้านเฉยนู่นอยู่ในของอยู่ในสวนนู่นเนี่ย
อืม อืม
ไปเอาในสวนบ้านทวดเขาอยู่ในสวน
อืม
ก็ไปเอามาในสวน
ครับ
ก็เอามาให้เรา
อืม
ก็โหราศาสตร์นู่นนี่นั่น
อืม
ก็จะเป็นโหราศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในที่เล่าให้ฟังครับ
อืม ครับผมซึ่งก็จะมีครูอีกไม่รู้กี่หน้าเลย
เยอะมากครับ
มีผมว่าหลากหลายอาชีพเลยถูกไหมฮะ
ที่ไม่รู้นะอาจจะมีพระก็ได้
อืม
เพราะว่าสมัยนี้ยังมีเกจิอยู่ในโลงแก้ว
ครับ
ให้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีปฏิปทาของท่านในสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม
แต่สมัยโบราณอาจจะเป็นนิยมแบบนี้ก็ได้
อืมอืมอืม
ที่จะเลาะ แบบนี้ก็ได้
ครับ
ไม่มีใครรู้ครับ
แล้วด้านหลังอันนี้เป็นครูอะไรครับพี่จิ๋ว
ครับ ครูไม่ทราบเหมือนกันว่าครูอะไรแต่เขาขอกันได้
อืมอืม ผมเห็นมีคนมาแล้วก็มากระซิบข้าง
ครับ
ข้างใบหน้า
ครับ
อ่าฮะ
นะ ก็กระซิบข้างหูครูท่านนั่นแหละ
ครับ
ขอในสิ่งที่อยากได้
อืม
หนึ่งคำถามหนึ่งข้อเท่านั้น
หนึ่งขอเท่านั้น
หนึ่งขอเท่านั้นก็
ห้ามขอเยอะแยะมากมาย
ขอสเปะสปะไม่ได้
อ๋อ
ตั้งขอทีละหนึ่งอย่าง
ฮะ ครับ
บอกครูไป
อืมฮึ
เศร้าใจอะไรแล้วขอหนึ่งอย่าง
อืม
ก็จะมาขอกัน
ครับ
ก็ มันเป็นทริคของเขาอะไม่ใช่ทริคเราเขาได้ก็เป็นเรื่องสิ่งที่
ครับ
ครูเขาให้กัน
หลายๆคนนะคงจะมีคำถามเยอะแยะมากมายลองไปย้อนดูมีหลายรายการมาคุยเรื่องนี้แล้วว่าผิดกฎหมายไหมนู่นนี่นั่นมันมีคำตอบไปหมดแล้ว
ครับ คำตอบไปหมดแล้ว
กับเรื่องนั้นคราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่อนาคตจะเป็นยังไงพี่จิวในสิ่งที่พี่จิวตั้งใจอยากจะให้หนังหน้าครูเนี่ยส่งต่อไปในทิศทางไหน
อนาคตเนี่ยนะผมพูดตรงคนจะสร้างอะไรขึ้นมาเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นสร้างขึ้นมาแล้วเพื่ออะไรให้คนได้บูชากราบไหว้ได้มา
ครับ
ได้ทุกอย่างผมมาเช่าที่ด้วยปัจจัยของผมเอง
อืม
สร้าง ด้วยให้เขาอยู่กันได้
ครับ
แล้วผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
ขอให้คุณได้ทำ ในสิ่งที่คุณชอบ
อืม
ขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณรัก
อืม
ขอให้คุณศึกษาในสิ่งที่คุณ คือคุณชอบคุณรักคุณศึกษาแล้วเอาให้ ที่สุดอนาคตเป็นยังไงไม่ต้องไปมอง
อืม
โควิดจึงทำลายสารพัดอย่าง
อืม
ธุรกิจที่หวังว่าจะให้ลูกหลานเหลนโหลนดูในอนาคตพังทลายไปในช่วงพริบตา2 ปีเท่านั้น
อืม
อย่าไปหวังเอาวันนี้สุดพรุ่งนี้
อืม
ว่าแล้วก็ลุยกัน ใครที่มาที่นี่แล้วได้รับแรงบันดาลใจกลับไป เอาไปใช้ให้ดีที่สุด
ครับ
มาแล้วรู้สึกเหมือนพี่ถ้ามาแล้วรู้สึกได้
อืม อืม
เอาแรงบันดาลใจนั้นกลับไปใช้
อืม
ก่อเกิดแรงบันดาลใจก่อเกิดกูต้องทำแล้ว
อืม
กูต้องเริ่มแล้ว
อืม
กูต้องลุยแล้วผมอยากให้คนที่มานี่ มาด้วย ความสุข
อืม
กลับออกไป
อืม
ออกจากเรือนหนังหน้าครูไปแล้ว มีแต่ แรงบันดาลใจมีแต่ mindset ใหม่
อืม
มีแต่การเริ่มต้นใหม่
อืม
สิ่งที่ผ่านไปแล้วผ่านไป
อืม
มึงพูดได้นี่สิ่งที่ผ่านแล้วผ่านไปเฮ้ยแล้วยังไงต่อมันก็ต้องเดินหน้าต่อป่ะ
อืม
เราก็ต้องเดินหน้าต่อเพื่อที่จะอนาคตไอ้สิ่งที่ผ่านมาก็แก้กันไปทีหลัง
อืม
แต่ต้องเดินต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นอนาคตผมว่าไม่รู้
อืม
ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดเหมือนกับเนี่ยเรือนครูเนี่ยผมทำให้ดีที่สุด
ครับ
คนมาได้ประโยชน์ที่สุดแรงบันดาลใจที่สุดและผม
อืม อืม
เชื่อว่าไม่เคย มีใครทำใครจะมานั่งสร้างตำหนักสำนัก
อืม
ละเรือนยังงงกันอยู่เลยว่าทำอะไรขึ้นมาผมทำขึ้นมาให้คนได้มีกำลังใจเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
บ้านเราแบบนี้โลกเราแบบนี้ ไม่มีใครรู้หรอกครับ
อืม
ก็ลุยกันไปช่วยกันไปสู้กันไป
อืม
เดี๋ยวมันก็รอดเองครับ
ครับผมเห็นคำคำหนึ่งแล้วที่ติดอยู่ตรง ด้านนี้พี่จิวอ่านให้ผมฟังหน่อย
เป็นคำของครูบาอาจารย์ที่บอกผมตอนตี
ครับ
2ผมก็เลยรีบพิมพ์
อืมอืม
แล้วผมก็หลับต่อครูบอกว่ากูไว้ให้ศิษย์กู
อืม
กูสละหน้ากู ให้ศิษย์กูนึกถึง
อืม
ใครไม่มีส่วนสร้างกูหรือให้สิทธิ์กูไม่ต้องมาไหว้ขอกู
อืม
ใครจะทำลายกูศูนย์ กูจะทำลายมันสิ้นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มา ขัดเรื่องความเชื่อซึ่งกันและกันคุณต้องให้เกียรติเรื่องความเชื่อซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ถ้าคุณศรัทธาครูคุณก็มาไหว้ครูถ้าคุณไม่ศรัทธาครูหรือกู
อืม อืม
ก็ไม่ต้องมาเท่าที่ผมเห็นนะ
อืม
ถ้าจะมองถ้าคุณติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้มันเป็นประเพณีหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็การบูชา
ความกตัญญู
ครูซึ่งกันและกันความกตัญญู
อืม
แบบหนึ่ง
อืม
คนที่กลับไปได้ไหว้ได้กระซิบได้บอกกล่าวได้ขอไว้
อืม
เขามีความสุขลงไป
อืม
สุดท้ายอยู่ที่ใจคุณเอง
ใช่ครับ
ว่าสิ่งนี้มันขาวหรือดำเนี่ยมันอยู่ที่ใจคุณเพราะเขาก็ไม่ได้ตามกลับไปแต่สิ่งที่ตามคุณไปคือกำลังใจมันตามหลังคุณไป
ครับ
แล้วคุณกลับไปแล้วทำชีวิตให้คุณดีมันอยู่ที่ตัวคุณทั้งนั้นเลย
อืม ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคน ถ้าไม่มี สิ่งเหล่านี้คุณก็ทำของคุณเองได้
ครับ
แต่คุณมีสิ่งเหล่านี้แล้วคุณเหมือนมีแรงผลักดัน ลงทุนมาแล้วมาไกล แล้วต้องนำมาไหว้ แล้วมันต้องได้อะไรกลับไป
ครับ
นั่นแหละคือ ของฟรีไม่มีในโลกครับ
ถ้าจะบอกเรื่อง ความศรัทธาหรือว่าความเฮง อย่างรายการใครไม่เฮงกูเฮงศรัทธาอะไรให้เฮง ความเฮงของพี่จิวณทุกวันเนี่ย คืออะไร
ผมมีความสุข ที่ผมได้สร้างเรือนหลังนี้
ครับ
ผมได้ทำสิ่งที่ช่วยคนคนเขาทุกข์จริงๆ ถ้าไม่ทุกข์จริงไม่มา และได้แรงบันดาลใจออกจากเรือนของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหนึ่งเดียว ในประเทศ เอาออกไปแล้วเขาได้ กำเนิดเกิดธุรกิจใหม่ mindset ใหม่แรงบันดาลใจใหม่ธุรกิจใหม่เริ่มต้นใหม่ ดีใจสุดแล้วครับนี่คือความสุขไม่ใช่แบบพูดแบบเพื่อเอาใจอะไรจริงๆเพราะว่าผมก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ครับ
ก็50กว่าแล้ว มันเห็นมาหมดแล้ว
ครับ
สูงสุดมาแล้วต่ำสุดมาแล้วเราเห็นมาหมดมาที่นี่มาได้สิ่งดีๆกลับไป
อืม
happy มาแต่ละคนมาทุกวันมาทุกวันมาทุกวันเราเห็นเขาเจริญงอกงาม เราก็ happy แล้วครับ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลคุณตัดสินใจเอาเองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผมนำเสนอในวันนี้ว่าจะเป็นพี่นวลเครื่องรางของขลัง
อ่า
หรือคำว่าไสยศาสตร์ในมุมมองในอีกมุมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้
อ่า แล้วเครื่องรางบางประเภท
อืม
ก็ไม่เคยให้ใครเห็น
อ๋อเหรอ
ยกตัวอย่างเช่นลูกกอกหมูป่าโทน
ตรงนี้
นะครับก็เป็นสิ่งที่เอามาให้คุณได้เห็นแล้วเป็นของเถ้าแก่โรงสี
ครับ อืมอือฮึ
โบราณนะครับซึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ครับ
โรงสีไม่มีแล้วนะครับลูกหลานทำเกี่ยวกับ
อืม
เกษตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถไถเกษตรไปแล้วนะครับเขาก็เราต้องเอาไปแลก
ครับ อืม อืม
ของต้องแลกของเพื่อจะได้ของมาไม่ได้ซื้อขายนะ
ครับ อืม ครับ
เราเอาของไปแลกกัน
อืม
เขาไม่มีค่าแล้วแต่เรารู้สึกเรามีค่าเราเอาของเราไปแลกของเขา
อืม ครับ อืม ครับซึ่ง
อันนี้เป็นของหายาก
ยังมีให้ดูที่นี่อยู่
ครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโบราณเนาะเขาบอกว่าหมูหากินทั้งวันทั้งคืน
ครับ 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 อืม
กินอิ่มนอน
อืม
ตื่นมาหิวกินต่อเพราะฉะนั้นเขาเอาอุปนิสัยหมู
ครับ อืม
มาเป็น ของทนสิทธิ์ไม่ใช่วิญญาณหมูนะ
อืม อืมอืม
เอาเป็นของทนสิทธิ์เป็นของมงคล
อืม อืม
เหมือนลูกกอกแมว
ครับ
ยังไงอย่างนั้นครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากมาไหว้มาที่นี่ได้เลยที่นี่ชื่อว่า
ครับ เรือนหนังหน้าครู
เรือนหนังหน้าครูอยู่ที่ไหนครับ
ถนนลาดปลาเค้านะครับ
ครับ
ในโครงการตลาดเดินเพลินนะครับตรงข้ามเดอะแจ๊สนะครับก็ถ้าใครอยากจะมาตามพิกัดนะครับก็ไป
อืม ครับ
Google Map
อืม
นะครับพิมพ์คำว่าเรือนหนังหน้าครูได้เลย
อืมฮึ
ก็จะขึ้นเลยครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในที่จอดรถข้างหลังตลาด
ครับผม เข้ามาข้างในสุดเลย
ครับอันนี้ก็เป็นที่เช่านะต้องบอกว่าเป็นที่เช่า
ครับ อืมฮึ
แล้วก็เปิดวันจันทร์ตั้งแต่9โมงถึง 1ทุ่ม
อืมฮึ ครับ ครับ
ทุกวันนะครับแล้วก็ได้เข้ามาเจอพี่นวลแล้วก็เจอหนังหน้าครู
อืมฮึ ครับ
มากราบไหว้ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตาทวด
ครับ
นะครับแล้วก็มาเรียนรู้
อืม
นะครับใครอยากจะถามในเรื่องอะไรต่างๆก็ถามได้ผมก็จะประจำบ้างและอยู่บ้างก็ได้มาเจอได้มาคุยกัน
อืม ครับ อืม ครับผม มีเพจ Facebook ให้ติดตามไหมครับ
เฟซบุ๊กแจ็คจิวกุมารทองเป็นภาษาอังกฤษเลยหรือแรงมู
อืม อืม
นะครับแรงมูนะครับก็แรงมูอมูเลตนะครับก็สอบถามอะไรต่างๆได้ในนั้นเลย
ครับ อ่า
ก็มาเจอกันนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะมีรำบวงสรวงใหญ่
ครับ
นะครับก็ยังไงก็จะแจ้ง ตามเพจอีกทีหนึ่ง
โอเคนี่โอ้โหนี่คนมารอไหว้เต็มหมดเลยนะ
ครับนะฮะ
เพราะว่าเรามานั่งขวางเขาอยู่ <laughs> อ่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิวมากๆเลยนะฮะที่เปิดเรือนหนังหน้าครู
ครับขอบคุณครับ ครับ
ให้รายการใครไม่เฮงกูเฮงได้มาถ่ายทำเดี๋ยววันไหนเนี่ยถ้ามีโอกาส
ครับ
อยากจะเห็น วัตถุต่างๆที่สะสมไว้
ครับที่
ซึ่งผมฟังแล้วโอ้โหมีขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องไปให้สุดครับ
ต้องไปให้สุดใช่ไหม
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะใครสนใจนะก็มาได้เลยนะฮะที่เรือนหนังหน้าครูอยู่ลาดปลาเค้าไม่ไกลครับแล้วก็หาไม่ยากเข้ามาให้สุดทางเลยแล้วก็มีลานจอดรถเยอะแยะมากมาย
ครับคุณครับ ครับ ครับนะฮะ
เข้ามากราบมาไหว้กันนะครับมาขอหวยได้ด้วย
ครับนะ <laughs>
วันนี้ใครไม่เฮงกูเฮงลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และเลขที่สอง ผมให้3ตัว มันจะเรียงอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อ่ะของผมบ้างแล้ว
ต่อไปเป็นอาจารย์จิวครับ
ปกติผมจะไม่จับนะ
<laughs>
อ่ะ ผมหยิบทีเดียวเลยเนาะ
3เลขเลยเหรอ
คุณจะไปเลขคุณจะไปเล่นเพื่อนบ้านคุณจะไปเลขอะไรก็แล้วแต่ เอา เร็วๆง่ายๆผมไม่รู้ว่าอะไรมั่งเนี่ย
ใครโชคดีก็คุณอาจจะเห็นเป็นเลข ตามที่คุณ
คุณจะเล่นประเทศเพื่อนบ้านหรือคุณจะเล่นนะของไทย
ถูก ครับ
ก็เรื่องของคุณได้ก็ได้ก็ของคุณนะ
อืม อืม
ก็ไปทำบุญทำทาน
ครับ
นะที่วัดให้กับพี่นวล
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง